สวัสดีอีกครั้งค่ะ <laughs> เมื่อกี้ไปเอาอัน เพิ่นมาส่งของเนาะค่ะเนาะแฟนเอ้ยเพิ่นสั่งของทางอันอินเทอร์เน็ตไว้ มาเติมกาแฟคุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็นั่งอยู่นำเนอเหือนเด้อค่ะก็นึกว่าเพิ่นเอามาวันนี้เพิ่นมาเลท สงสัยการจราจรอันอันนั้นว่างั้นเถอะปะ เพิ่นว่าขอโทษหลายๆว่าก็เลยมากดกิ่งก็เลยออกไป เอาของเมื่อกี้นะคะ อ่ะกาแฟโต้เนาะค่ะเนาะจักน้อยอากาศยังดีอยู่ เอ้ยว่าจะนอนฝนน่ะลงด้วยค่ะนี่ ต่างได้นั่งแห้งน้ำสวนนำกันเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan ได้จ้ะเด้อ เพื่อนๆก็คือมีแต่ความอันสดชื่นเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่ ก็คือมีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ ดีเด้อค่ะนี่เอ้ยก็นึกว่าอันนี่เธอเอ้ยว่าอันเพิ่นคือบ่มา บางทีเพิ่นก็บ่มาแล้วก็เพิ่นก็มีเขียนอีเมลมาหาทางแฟนเอ้ยว่าเป็นมื้อหน้าซิค่ะ ก็นึกในใจว่าถ้าเอาอัน กินกาแฟเมื่อเล่านะอัน ถ้าว่าฝนยังบ่ตกหรือว่าอากาศยังเป็น บ่ชื้นเอ้ยนะออกไปอันย่างจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพอดีค่ะ พอดีเพิ่นมาส่งแล้วก็ดีละ อ่ะกินกาแฟต่อเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเสียงพี่นก อืม ความสุขเนาะค่ะเนาะอยู่นำต้นไม้เขียวๆเด้ มีเพื่อนตอบรับเด้อค่ะเพิ่นเวลาเพิ่นนั้น ฮ้องใส่กันก็ได้ จักผาเราอันเอ้ยตุ๊กตาจักผาจักเราเว้าแต่เหลือว่าเว้าไปเต็ก เรื่องพี่นกพี่แต่ไปตามธรรมชาติเอ้ยเนาะค่ะเนาะ มันยังคิดแต่บ่ออกค่ะเพราะเฮามานั่งแล้วเอ้ยก็เอ้ยก็เอ็ดงานเนี่ยค่ะทางเหนือเฮือนก็ได้ ซ่อมหันซ่อมนี้เนาะค่ะเนาะพวกเสื้อผ้าที่ว่าบางทีก็ดุมรุดอันแต่ซิค่ะ ก็เลยเอามานั่งทำ นั่งทำแล้วต้มกาแฟแล้วออกมาจักหน่อยนั่งทำก็ทาอันพอดีท่าเพิ่นเอาของมาส่งที่แฟนเอ้ยเพิ่นสั่งอะนะคะเพิ่นเลยบ่มาจักเทื่อเอ้ยเลยออกมา มันออกมานั่งเพราะว่ามาอันกดกิ่ง กดกิ่งก็เกือบบ่ทันเด้อค่ะสองเทื่อแล่นออกไป แล่นออกไปหาเพิ่นกำลังนะเอาของอันกล่องบักใหญ่ก็ไปเอาไปไว้นำมองอัน ขยะขยะแห้งดอกค่ะแต่ว่ามันมันบ่ได้มีแต่มันเป็นขยะอันถังขยะเปล่าพักก็ละเอาลงเอาลงแล้วล่ะค่ะพอดีเอ้ยแล้วฮ้องอันอยู่กันเลยโตว่าเห็นรถพันนึกว่ารถพันน่ะแล่นออกเนาะเนาะรถพันสตาร์ทอยู่ซินี่ค่ะ พันเลยว่าอ้าฉันอยู่นี่เธออยู่เหือนอยู่เหือนว่ะพันเลยเอาออกมาเอ้ยอีกกล่องบักใหญ่ค่ะ ก็เลยขอบคุณพันว่าโอ้เฮาอัน รถอัน การจราจรอยากติดเพิ่นก็เลยเออบ่เป็นแต่ ก็ได้แล้วก็ดีแล้วค่ะจักหน่อยแฟนเอ้ยมาอั่นเพิ่นออกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเพิ่นยังเปิดเบิ่งเอาเอ้ยก็บ่รู้ว่าเพิ่นสั่งแต่ดอกค่ะบ่ได้ถาม กล่องก็บักใหญ่แต่ว่าบ่บ่แม่นหนักปานเลย ก็ แสดงว่าบ่บ่แม่นเป็นของหนัก เดี๋ยวนี้ก็การซื้อของซื้อเตอก็ มีแต่ทางอันสั่งออนไลน์อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะบางทีนำร้านก็บ่มีซ้ำเลยค่ะไปหานี่ ก็เพิ่นต้องบอกสั่งออนไลน์ก็มี บางอย่างเนาะค่ะบางอย่าง มันก็เป็นไปตามสมัยเนาะค่ะเนาะคือว่าล่ะ อยู่ก็เลยก็คือกันหมดค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วนะจะเด้ออีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ พี่แดดเฮียกะยาค่ะแต่ว่าเป็นอากาศสดชื่นอากาศดี ก็ กินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ หมดถ้วยแล้วก็เอ้ยก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มานั่งแฮงนำเอ้ยค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือนนะจ๊ะเด้อให้มีแต่ความสุขแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ